ต่อมาผมก็จะมารมดำบนหัวขวานกันนะครับ ผมก็จะใช้เทปกระดาษกาวเนี่ยแปะลงไปบนหัวขวาน แล้วก็ใช้ถาดที่ยืมของคุณยายมาในการวาดเส้นโค้งเพื่อทำลายบนหัวขวานครับ จากนั้นผมก็จะใช้น้ำยารมดำเนี่ยรมดำลงไปให้ทั่วบนหัวขวานเลยนะครับ ส่วนลวดลายบนหัวขวานเนี่ยเราก็สามารถออกแบบได้ตามใจชอบเลยครับผม แล้วผมก็จะใช้สีทองทาลงไปบนตัวหนังสือเพื่อเพิ่มความสวยงาม โดยผมจะใช้ไม้จิ้มฟันค่อยๆ แต้มสีลงไปบนตัวหนังสือ แล้วก็ใช้ใบมีดโกนค่อยๆ ขูดสีที่เกินออกเพื่อให้ได้ตัวหนังสือคมๆครับ และเราก็ปิดท้ายด้วยสเปรย์พ่นป้องกันสนิมของ Kernik กันนะครับ เจ้าตัวสเปรย์พ่นป้องกันสนิมของ Kernik เนี่ยครับ เวลาเราพ่นไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะชั้นฟิล์มบางๆนะครับที่เคลือบผิวโลหะเอาไว้ มันจะเป็นตัวช่วยป้องกันไม่ให้เกิดสนิมครับ มีหลายคนก็ทักถามเข้ามานะครับว่าใช้สเปรย์อะไรดีในการพ่นป้องกันสนิม ลองดูตัวนี้ดูนะครับผมว่าใช้งานได้ดีเลย เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะได้หัวขวานที่ดูดีสวยงามแบบนี้เลยครับ เปรียบเทียบกับตอนแรกที่มันมานะครับโอ้โหจำสภาพแทบไม่ได้เลย